ออกเฟซออกลิงออกไลน์ทะเลาะกัน นั่นเป็นอย่างนั้น ที่เราเทศเราไม่ทะเลาะใครนะ เราไม่อยากเห็นศาสนาพุทธที่เลิศที่ประเสริฐ สมณโคดมพระพุทธเจ้าที่เป็นพ่อของพวกเรานี่ต้องมัวหมองเพราะลูกคือพวกเราเป็นผู้กระทำ ทั้งพระด้วยทั้งสามเณรด้วยทั้งอุบาสกาด้วย แค่นี้ทำไม่ได้เฉย เราบวชมาเพื่อละเพื่อวางนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เป็นธรรมไม่มากนะ ถ้าละวางได้ก็คือธรรม ถ้าละวางไม่ได้ก็คืออธรรม ละวางได้ระดับไหนล่ะ นั่นน่ะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม ธรรมะนี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ตรัสรู้แบบไหนนี่ ตอบก็ตอบไปคนละทิศคนละทาง แต่ความเป็นจริงแล้ว ธรรมะของพระพุทธเจ้าจริงๆนี้ก็คือความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดีทุกสิ่งทุกอย่าง